بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกนะครับ สำหรับบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อมั่นที่สำคัญในชีวิตของมุสลิมทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเตาฮีดอัลอูลูฮียะห์หรือที่เกี่ยวกับเรื่องของการเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวนะครับวันนี้เป็นบทที่สี่นะครับซึ่งมีหัวข้อว่าอัลอิบาดะตุมะอนาฮาชุมูลุฮานะครับซึ่งหมายถึงคำว่าอิบาดะห์อัลอิบาดะห์ที่เราเรียกติดปากกันนั้นมีความหมายว่าอะไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงความหมายของคำว่าอัลอิบาดะห์ และอิบาดะห์นั้นความหมายของมันเนี่ยครอบคลุมไปถึงสิ่งใดบ้างนะครับ เชคซอเลห์ ฟาวซาน ฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่าอัวลันมะอนัลอิบาดะห์ท่านบอกประการแรก ความหมายของคำว่าอัลอิบาดะห์เชคบอกอัสลุลอิบาดะติตะซัลลุลวัลคุดูอเชคบอกว่าพื้นฐานของคำว่าอัลอิบาดะห์ในหลักภาษานั้นหมายถึงการนอบน้อมหมายถึงการยอมจำนนนะครับวะฟิชชะรอีส่วนในด้านบทบัญญัติแล้วเนี่ยละฮาตะอารีฟุนกะซีเราะห์มีคำจำกัดความอยู่หลาย คำจำกัดความด้วยกันนะครับวะมะนะฮาวาฮิดแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็มีความหมายเหมือนกันนะครับมินฮานะครับและหนึ่งในคำจำกัดความที่บรรดานักวิชาการได้ให้ความหมายของคำว่าอัลอิบาดะห์เนี่ย บรรดาอุลามะกล่าวบอกว่าอันนัลอิบาดะตะ นะครับการปฏิบัติอิบาดะห์นั้นเฮียหมายถึงตออะตุลลอฮิหมายถึงการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นะครับบิมติซาลิมาอะมะรัลลอฮุบิฮิอะลาอันซินะติรุซุลิฮินะครับหมายถึงการเชื่อฟังอัลลอฮ์ด้วยกับการปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้รอซูลของพระองค์เป็นผู้ประกาศเป็นผู้สั่งให้เรากระทำนะครับฉะนั้นอิบาดะห์หมายถึงการเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังด้วยแบบวิธีใดพี่น้องเชื่อฟังด้วยกับการปฏิบัติตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้รอซูลของพระองค์เป็นผู้ประกาศนะครับนั่นเรียกว่า อิบาดะห์ นะครับวะมินฮานะครับและความหมายอีก ความหมายหนึ่งก็คืออีกคำจำกัดความหนึ่งนั่นเองนะครับอันนัลอิบาดะตะมะนาฮาอัลอิบาดะห์หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงอัตตะซัลลุลุลิลลาฮิซุบฮานะฮ์หมายถึงการนอบน้อมการยอมจำนนเพื่ออัลลอฮ์หรือต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะฮียะนะครับฉะนั้นการนอบน้อมในที่นี้หมายถึงกอยะตุซุลลิลิลลาฮิตะอาลามะอะกอยะติฮุบบิฮิหมายถึงเราจะต้องนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้นะ และการนอบน้อมของเราที่มีต่ออัลลอฮ์จะต้องเป็นการนอบน้อมและยอมจำนนต่ออัลลอฮ์พร้อมกับความรักด้วย ใช่ไหมนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความรักที่เรามีต่อพระองค์ นะครับฉะนั้นนี่แหละคือความหมายของคำว่าอิบาดะห์ที่เราทำเพื่ออัลลอฮ์ด้วยความนอบน้อมด้วยการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์เพราะความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่สองความหมายแล้วนะสองคำจำกัดความแล้วนะครับ แต่เชคซอเลห์ ฟาวซานท่านกล่าวบอกว่าวัตตะอารีฟุนญามิอะละฮาแต่มีอีกหนึ่งคำจำกัดความที่มีความหมายครอบคลุมทั้งสองอย่างนะครับฮุวะอันนัลอิบาดะตะนั่นก็คืออิบาดะห์นั้นหมายถึง อิสมุน ญามิอุนคำว่าอิบาดะห์คือชื่อ นะครับอิบาดะห์คือชื่อ ญามิอุนที่ครอบคลุม นะครับลิกุลลิมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอฮุครอบคลุมไปถึงทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์รักและอัลลอฮ์ตะอาลาทรงพอพระทัยมินัลอักวาลิวัลอามาลิฎอฮิเราะติวัลบาตินะนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำนะครับการกระทำภายนอกและการกระทำภายในฉะนั้น คำจำกัดความที่สามนี้เป็นคำจำกัดความที่ครอบคลุมทุกๆคำจำกัดความที่บรรดาอุลามะได้ให้ความหมายกับคำว่าอัลอิบาดะห์นะครับ และเชคก็กล่าวต่อบอกว่าวะฮิยะมุนกอซิมะตุนอะลัลกัลบิวัลลิซานิวัลญะวาริฮ์นะครับฉะนั้นคำจำกัดความที่สามเนี่ยที่หมายถึง อัลอิบาดะห์คือชื่อของ ของอะไรพี่น้องคือชื่อที่ครอบคลุมทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยและอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำพูดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการกระทำทั้งภายนอกและภายในเนี่ย ที่แตกแยกออกมาเนี่ยเชคซอเลห์ ฟาวซานท่านอธิบายต่อบอกว่าในที่นี้เนี่ยสามารถจำแนกได้ออกเป็นสามชนิดด้วยกันหนึ่งใช่ไหมครับทำด้วยกับหัวใจ นะครับสองด้วยกับลิ้นของเราด้วยการพูดสามด้วยกับอวัยวะภายนอกร่างกายนะครับเชคจึงอธิบายต่อบอกว่าฟัลคอฟุวัรรอญาอูวัลมะฮับบะตุวัตตะวักกุล ฉะนั้นทั้งความกลัวความหวังความรักการมอบหมายนะครับวัรรอกบะตุวัรเราะฮบะและความปรารถนาความหวั่นเกรงเนี่ยอิบาดะตุลกัลบียะห์เป็นอิบาดะห์ที่ใช้หัวใจ เป็นอิบาดะห์ที่เกิดขึ้นที่หัวใจใช่ไหมครับวัตตัสบีฮุวัตตะฮลีลุและการกล่าวตัสบีฮ์ ตัสบีฮ์กล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์การกล่าวตะฮลีลกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัตตักบีรุและการกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรวัลฮัมดุและการสรรเสริญอัลลอฮ์โดยการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ วัชชุกรุและการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการกล่าวว่าอัชกุรุลลอฮ์ใช่ไหมครับบิลลิซานิวัลกัลบิทั้งหมดนี้จะต้องใช้ลิ้น และหัวใจ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าเรากล่าวแล้วด้วยกับลิ้นเพียงอย่างเดียวแต่หัวใจจะต้องอยู่ในสิ่งที่เรากล่าวแปลว่าหัวใจจะจดจ่อจะนึกและจะต้องเข้าใจถึงสิ่งที่เรากล่าวด้วยใช่ไหมครับอิบาดะตุลลิซานียะตุลกัลบียะจึงเป็นอิบาดะห์ที่นะครับเชคบอกว่าและการสรรเสริญอัลลอฮ์และการขอบคุณต่ออัลลอฮ์นั้นด้วยกับลิ้นและหัวใจใช่ไหมครับแปลว่าเวลาที่เรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลฮัมดุลิลลาห์ใช่ไหมครับอัชกุรุลลอฮ์ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เรากล่าวด้วยกับลิ้นพร้อมกับหัวใจจะต้องนึกถึงสิ่งที่เรากล่าวด้วยเชคจึงบอกว่าทั้งหมดนี้จึงเป็นอิบาดะห์ที่ใช้ลิ้นและใช้หัวใจ ควบคู่กันไป วัสศอลาตุวัซซะกาตุวัลฮัจญุวัลญิฮาดนะครับและการละหมาดการจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์และการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบาดะตุนบะดะนียะตุนกัลบียะแปลว่าเป็นอิบาดะห์ที่ใช้ร่างกายและใช้หัวใจ เพราะหากว่าร่างกายทำอย่างเดียวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับสิ่งที่ปฏิบัตินั่นก็ไม่นับว่าเป็นอิบาดะห์แปลว่าการอิบาดะห์ของเราก็ไม่ถูกตอบรับใช่ไหมครับหัวใจจะต้องจดจ่อหัวใจจะต้องเชื่อมั่นหัวใจจะต้องแน่วแน่จะต้องมีอีมานใช่ไหมครับเหมือนกับเวลาที่เราขอดุอานะใช่ไหมครับหัวใจจะต้องจดจ่อหัวใจจะต้องอยู่ในสิ่งที่เราวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอิลาฆอยริซาลิกะมินอันวาอิลอิบาดะติลลตีตัจรีอะลัลกัลบิวัลลิซานิวัลญะวาริฮวะฮิยะกะซีเราะห์นะครับและอื่นๆจากนี้นะครับชนิดต่างๆของการปฏิบัติอิบาดะห์ที่จะต้องใช้หัวใจใช้ลิ้นและใช้อวัยวะภายนอกร่างกายเรือนหน้าของเราเนี่ยซึ่งมีอยู่หลายชนิดเดียวกันเดี๋ยวจะมีการอธิบายในตอนท้ายของบทนะครับ เชคบอกว่าวัลอิบาดะตุนะครับและการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นฮิยัลลตีคอละกัลลอฮุลคอลกะมินอัจลิฮาคือสาเหตุที่สำคัญ ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างมนุษย์และยินขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่มนุษย์และยินจะได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างพวกเราขึ้นมาให้มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่เราจะได้กราบไหว้เพื่อที่เราจะได้เคารพสักการะเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บัญญัติเอาไว้ได้กำหนดเอาไว้ ได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเรานะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนและข้ามิได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด อิลลาลิยะบุดูนนอกเสียจากว่าเพื่อที่พวกเขาจะได้เคารพสักการะต่อข้าเพียงผู้เดียว มาอูรีดุมินฮุมมินริซกิวะมาอูรีดุอัยยุตอิมูนข้ามิได้ต้องการให้พวกเขาข้ามิได้ต้องการปัจจัยยังชีพจากพวกเขา ข้ามิได้ต้องการให้พวกเขานำอาหารมาให้แก่ข้าอินนัลลอฮะฮุวัรรซาก แท้จริงอัลลอฮ์พระองค์คือผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพซุลกูวะติลมะตีนพระองค์คือผู้มีกำลังพระองค์ผู้ทรงมีอำนาจนะครับฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในสองอายะห์นะครับสามอายะห์ก่อนหน้านี้นะครับดังที่เชคซอเลห์ฟาซานอธิบายบอกว่าฟะอัคบะรซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนัลฮิกมะตะมินคัลกินจินนิวัลอินส์อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกพวกเราไว้ในอายะห์ก่อนหน้านี้นะครับ ในซูเราะห์อัซซาริยาตบอกให้พวกเรารู้ถึงสาเหตุหรือฮิกมะห์ จุดประสงค์ที่สำคัญที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างจินและมนุษย์มาเนี่ย ฮิยะกิยามุฮุมบิอิบาดะติลลาห์นั่นก็เพื่อที่จะให้พวกเขา รักษา ดำรง นะครับดำรงอยู่หรือรักษาหรือมีชีวิตเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลลอฮุกอนียุนอันอิบาดะติฮิมแต่เชคบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมั่งมี อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ร่ำรวยอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมีอำนาจอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ต้องการที่จะให้พวกเขาอิบาดะห์ต่อพระองค์และพระองค์จะมีอำนาจ ไม่ใช่พี่น้อง อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมั่งมีต่อให้มนุษย์ ไม่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นั่นก็ไม่ได้ทำให้อำนาจของอัลลอฮ์ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ลดน้อยลงไปแต่อย่างใด แต่เชคบอกว่าการที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมนุษย์และจินขึ้นมาเพื่อที่พวกเขาจะได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยว่าอินนะมาฮุมุลมุฮตาจูนอิลัยฮาเพราะพวกเขาต่างหากล่ะที่เป็นผู้ต้องการอิบาดะห์ เพราะอะไรเพราะเวลาที่พวกเขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เคารพอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะปกป้องเขาอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนเขาลิฟักริฮิมอิลัลลอฮิตะอาลาเพราะพวกเขาจะต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ เพราะมนุษย์เนี่ยยากไร้พี่น้อง มนุษย์อย่างเราเนี่ยยากไร้อ่อนแอไม่มีกำลังไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถนอกจากกำลังและอำนาจและความสามารถที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานและเมตตาให้แก่พวกเรา ทางนำความถูกต้องความสำเร็จการช่วยเหลือเนี่ยมาจากอัลลอฮ์ใช่ไหมครับฉะนั้นพวกเราจะต้องพึ่งพาอัลลอฮ์ พึ่งพาอัลลอฮ์ด้วยกับการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ ต่อให้เราไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์วะลียาซุบิลลาห์วะลียาซุบิลลาห์ขออัลลอฮ์ตะอาลาปกป้องพวกเรา ต่อให้มนุษย์ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์นั่นไม่ได้หมายความว่าอำนาจของอัลลอฮ์จะหมดไปแต่อย่างใดเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คืออัลกอนีอัลกอวีอัลมาตีนอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงมั่งมีพระองค์คือผู้ทรงอำนาจผู้ทรงมีกำลัง ใช่ไหมครับแต่มนุษย์ต่างหากที่อ่อนแอที่จะต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ไม่ได้ต้องการให้เราเอาอาหารไปให้อัลลอฮ์เหมือนพระเจ้าจอมปลอมที่อื่น ที่ต้องนำอาหารไปให้พวกเขา แต่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ต้องการอาหารจากพวกเรา อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ต้องการริสกีจากพวกเราแต่พระองค์คือผู้ประทานริสกีให้แก่พวกเรา ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงเป็นผู้เดียวที่สมควรที่จะได้รับการเคารพกราบไหว้การสักการะการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว เชคจึงบอกฟายะบูดูนะฮูอะลาวิฟกิชะรีอะติฮิ ฉะนั้นพวกเราเนี่ย จะต้องเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ให้ตรงตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดได้ทรงบัญญัติเอาไว้ ฟะมันอะบาอัยยะบุดัลลอฮ์ ดังนั้นผู้ใดที่ปฏิเสธ ไม่ยอมเคารพอัลลอฮ์ไม่ยอมอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ฟะฮุวะมุสตักบิรุนคนคนนั้นคือคนที่ยะโส คือคนที่เย่อหยิ่ง ใช่ไหมครับคือคนที่ตะกับบร วะมันอะบะดะฮูวะอะบะดะมะอะฮูฆอยเราะห์และผู้ใดที่เคารพอัลลอฮ์ สักการะต่ออัลลอฮ์ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และในเวลาเดียวกันเขาก็เคารพและกราบไหว้สิ่งอื่นร่วมกับอัลลอฮ์ในเวลาเดียวกัน เคารพอัลลอฮ์ด้วยและก็เคารพกราบไหว้สิ่งอื่น นอกเหนือจากอัลลอฮ์ในเวลาที่พวกเขาเคารพอัลลอฮ์ เชคบอกฟะฮุวะมุชริกุนคนแบบนี้คือคนที่ทำชิริก นั่นหมายความว่าต่อให้ปากของเขาเนี่ยพูดว่าเขามีอัลลอฮ์รู้จักอัลลอฮ์ เขาละหมาด เขาทำความดีในเวลาเดียวกันเขากราบไหว้บูชาสิ่งอื่นร่วมกันกับอัลลอฮ์ตะอาลานั่นแปลว่าคนคนนั้นเป็นมุชริก วะมันอะบะดะฮูวะฮดะ บิฆอยริมาชะระและผู้ใดที่เคารพอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวนะแต่สิ่งที่เขาเคารพน่ะไม่ใช่บทบัญญัติที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเอาไว้แปลว่าไม่ตรงกับบทบัญญัติที่อัลลอฮ์และรอซูลได้สั่งใช้ให้ทำ ต่อให้สิ่งที่เขาทำเขาทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาเพียงผู้เดียวเชคบอกฟะฮุวะมุบตะดิอุนคนแบบนี้คือมุบตะดิอคือคนที่ทำในสิ่งที่เป็นอุตริกรรมทำบิดอะห์ในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้สั่งใช้ให้ทำวะมันอะบะดะฮูวะฮดะฮูบิมาชะรอะและผู้ใดที่เคารพอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวตรงตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้รอซูลของพระองค์สอนฟะฮุวัลมุมินุลมุวะฮิดคนแบบนี้คือผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงที่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์ นะครับฉะนั้นนี่คือความหมายและความเข้าใจที่ถูกต้องที่มีต่อคำว่าอันอิบาดะห์ ประการที่สองเชคบอกว่า ثانيا أنواع العبادة وشمولها أنواع العبادة وشمولها ลิฮานะครับประการที่สองก็คือชนิดต่างๆของการปฏิบัติอิบาดะห์และการปฏิบัติอิบาดะห์เนี่ยครอบคลุมไปถึงสิ่งใดบ้าง อันวาอุลอิบาดะติวะชุมูลุฮานะครับ หมายถึงต่อไปนี้เราจะดูกันว่าคำว่าอิบาดะห์เนี่ยมีกี่ชนิดและครอบคลุมไปถึงสิ่งใดบ้างก่อนหน้านี้เชคซอเลห์ ฟาวซานท่านได้พูดกันพอสังเขปนะครับแต่ตอนนี้จะมีการลงรายละเอียดนะครับที่ลึกไปกว่าตอนแรกนะครับ เชคบอกว่าอัลอิบาดะตุละฮาอันวาอุลกะซีเราะห์การปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั้นมีอยู่หลายชนิดด้วยกันฟะฮิยะตัชมัลุกุลอันวาอิตตออาติอัลฎอฮิเราะติ อะลัลลิซานิวัลญะวาริฮินะครับเชคบอกว่าการปฏิบัติอิบาดะห์นั้นตัชมัลแปลว่าครอบคลุม ครอบคลุมทุกทุก ชนิดของการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฎอฮิเราะห์ ภายนอกอะลัลลิซานวัลญะวาริฮ์ภายนอกหมายถึงภายนอกร่างกายคืออาจจะใช้ลิ้น ใช่ไหมครับเป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์สิ่งใดที่เราพูดพูดเพราะเราเชื่อฟังอัลลอฮ์ใช่ไหมครับนั่นคืออิบาดะห์วันญะวาริฮ์มือของเราตาของเราหูของเราเท้าของเราการเคลื่อนไหวภายในภายนอกร่างกายของเราเราทำไปเนี่ยใช่ไหมครับเป็นการเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์แสดงว่านั่นคืออิบาดะห์วัสซาดิเราะห์อานิลกัลบและสิ่งที่ออกมาจากหัวใจ ก็เป็นอิบาดะห์เช่นอะไรพี่น้องกะซิกริเช่นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ใช่ไหมครับคำว่าซิกซิกหรือซิกรเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายครอบคลุมหลายอย่างด้วยกันใช่ไหมครับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการกล่าวถ้อยคำ ใช่ไหมครับกล่าวถ้อยคำ ที่ศาสนามีบทบัญญัติให้เรากล่าวซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมซุบฮานัลลอฮิลอาซีมวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮ์วะลามันญะมินัลลอฮิอิลลาอิลัยฮิและอื่นๆนะครับ วัตตัสบีฮิและการกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วัตตะฮลีลิการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะติลาวะติลกุรอานการอ่านอัลกุรอานก็เป็นอิบาดะห์วัสศอลาติการละหมาดวัซซะกาติและการจ่ายซะกาตวัสซิยามิการถือศีลอดวัลฮัจญิการทำฮัจญ์วัลญิฮาดีและการ ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการทำญิฮาดวัลอัมริบิลมะอรูฟิการใช้ให้ทำความดีวันนะฮยีอานิลมุนกัรการห้ามปรามคนจากการกระทำความชั่วก็เป็นอิบาดะห์ วัลอิห์ซานิอิลัลอะการิบิและการทำความดีกับญาติใกล้ชิดก็เป็นอิบาดะห์วัลยะตามาทำความดีกับ เด็กกำพร้าวัลมาซากีนแก่คนยากคนจนวะบดิซาบีนแก่คนเดินทาง ให้น้ำให้อาหารเลี้ยงดูเขานะครับหรือ ให้เงินช่วยเหลือเขา นะครับสำหรับคนเดินทางก็เป็นอิบาดะห์วะฮุบบิลลาฮิวะรอซูลิฮิและการรักอัลลอฮ์รักอยู่ที่ไหนรักอยู่ที่ใจ ใช่ไหมครับและแสดงออกมาด้วยกับคำพูดและการปฏิบัติรักอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ก็เป็นอิบาดะห์วะคชยะติลลาห์การกลัวอัลลอฮ์เป็นอิบาดะห์ที่ใช้หัวใจวัลอีนาบะติอิลัยฮิการกลับตัวกลับใจกลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นอิบาดะห์วะอิคลาซิดดีนิละและการปฏิบัติศาสนกิจในศาสนา นะครับอิบาดะห์ต่างๆด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นอิบาดะห์วัศศอบริและฮุกมิฮิและการอดทนนะครับเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกำหนดสิ่งใดก็ตามบทบัญญัติต่างๆเราอดทนในการปฏิบัติใช่ไหมครับในการกระทำเพื่ออัลลอฮ์นั่นก็เป็นอิบาดะห์วะริฎอบิกอฎออิฮิและการยอมรับการกำหนดนะครับการได้รับบททดสอบต่างๆเนี่ยเรายอมรับด้วยความพึงพอใจเนี่ยว่าสิ่งนี้เป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์เราพอใจเราไม่ได้โกรธเราไม่ได้ตีโพยตีพายนั่นก็เป็นอิบาดะห์ วะตะวักกุลิอะลัยและก็การมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นอิบาดะห์วะรจาอิลิเราะห์มะติฮิและการ หวัง หวังอะไรพี่น้องหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นอิบาดะห์วัลคอฟิมินอาซาบิและการกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ก็เป็นอิบาดะห์ฟะฮิยะชามิละตุนลิกุลลิตัศรุฟาติลมุมินฉะนั้นอิบาดะห์ครอบคลุมไปถึงทุกทุกสิ่งที่เป็นสิ่งอะไรพี่น้องเป็นการใช้ชีวิตการปฏิบัติของผู้ศรัทธานะครับอิซานาวาบิฮาอัลกุรบะห์นี่คือกฎเกณฑ์ที่สำคัญเมื่อใดก็ตามที่เราตั้งเจตนาในการปฏิบัติของเราว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อหวังว่าเราจะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์นั่นคืออิบาดะห์เอามายุอีนุอะลัยฮะหรือสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮ์หรือทำจะทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นก็เป็นอิบาดะห์ฮัตตัลอาดาต แม้กระทั่ง กิจวัตรประจำวันที่เราทำกันเป็นกิจวัตรหรือทำกันเป็นปกติเนี่ย นะครับนั่นก็จะเป็นอิบาดะห์ด้วยเช่นกันเมื่อไรพี่น้องอิซากอซดะบิฮาอัตตะกวียะอะลัตตออาตเมื่อไรก็ตามที่เราตั้งเจตนาเวลาที่เราทำสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันของเราเราตั้งเจตนาว่าเราทำสิ่งนี้เนี่ยเพื่อที่ จะช่วยให้เราเนี่ยมีกำลังมากยิ่งขึ้นในการที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์เช่นอะไรพี่น้องกัลนามิเช่นการนอน การนอนเป็นอะไรพี่น้องการนอนเป็นกิจวัตรธรรมดาเป็นอาดะห์ ใช่ไหมหากว่าเรานอนเนี่ย ปกติในแต่ละวันเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีความตั้งใจอะไร มันก็เป็น เรื่องของกิจวัตร ไม่ได้ผลบุญ ไม่มีบาป ใช่ไหมนอกจากว่าเรานอนเลยเวลาเป็นประจำไม่ยอมลุกขึ้นมาละหมาด ใช่ไหมครับฉะนั้นการนอนจึงเป็นกิจวัตรปกติแต่เมื่อไรก็ตามที่เราตั้งเจตนาว่าฉันจะนอนเวลาเนี่ย ฉันจะรีบนอนแต่หัวค่ำเพื่อที่ฉันจะได้ตื่นขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนจะได้มีกำลังฉันจะนอนเวลากลางวันหลังละหมาดซุฮรีสักนิดหน่อยกอยลูละเพื่อที่จะได้มีกำลังตื่นขึ้นมาละหมาดอัซัรทำอิบาดะห์ในตอนเย็นการนอนปกติของเรามันจะกลายเป็นอิบาดะห์วัลอัคลิวะชุรบีการกินอาหารการดื่มน้ำก็เหมือนกันใช่ไหมครับปกติเรากินอาหารเพราะเราหิวเนี่ย เราก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหมไม่ได้เป็นอิบาดะห์เพราะเป็นอาดะห์ เป็นสิ่งที่มุบาห์ใช่ไหมแต่เมื่อไรที่เราตั้งเจตนาว่าฉันกินข้าววันนี้ฉันกินน้ำแก้วนี้เนี่ยฉันกินเพื่อที่ฉันจะได้มีกำลังร่างกายจะได้มีกำลังมีเรี่ยวแรงในการปฏิบัติอิบาดะห์นั่นแปลว่าเราจะได้ผลบุญจากการกินและการดื่มของเราและการกินและการดื่มไม่ได้เป็นกิจวัตรธรรมดานะแต่มันจะเป็นอิบาดะห์ทันทีวันบัยอิวะชิรออิการซื้อขายก็เหมือนกัน ใช่ไหมครับเราทำการค้าเนี่ย เราไปขายของเราไปซื้อของเนี่ยปกติเราก็ไปซื้อของธรรมดาไปขายของทั่วๆไป แต่เราตั้งเจตนาว่าเราไปขายของเนี่ย ใช่ไหมครับเพื่อที่ เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เราจะได้มีเงินมาเจือจุนตัวของเราและครอบครัวของเราจะได้มีเงินในการที่จะใช้จ่ายสำหรับตัวของเราใช่ไหมครับจะได้ไม่ไปขอคนอื่นกินนี่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลเราจะได้มาใช้จ่ายในคนในครอบครัวให้นะฟะกอแก่ภรรยาแก่ลูกนั่นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้แสดงว่าการค้าขายของเราก็จะเป็นอิบาดะห์ขึ้นมาทันทีวะตอลบิรริซกีและการแสวงหาปัจจัยยังชีพนะครับ ก็จะเป็นอิบาดะห์แทนที่ปกติแล้วเป็นอาดะห์ที่คนทั่วๆไปเขาก็ทำกันแต่เรามีเจตนาเพื่อที่จะให้การแสวงหาปัจจัยยังชีพของเรานั้นมาช่วยเหลือในการใช้ชีวิตของเราดำเนินชีวิตของเราเป็นไปตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนิกาฮิการนิกาห์ก็เหมือนกันก็เป็นอิบาดะห์ที่เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ทั้งๆที่ปกติแล้วเป็นอาดะห์แต่เรามีเจตนาปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลและเพื่อที่จะปกป้องตัวเราให้พ้นจากการกระทำที่ไม่ดีและน่าเกลียดนะครับฉะนั้น อาดาตเหล่านี้จะกลายเป็นอิบาดะห์เชคจึงบอกฟะอินนะฮาซีลอาดาตมะอันนิยะติศศอลิฮะห์ ตะซีรุอิบาดาตนะครับ เชคจึงบอกว่า ฉะนั้นแล้ว กิจวัตรต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเวลาที่เราทำเนี่ยทำพร้อมกับการมีเจตนาที่ซอลิฮะห์ที่ดีงามจะกลายเป็นอิบาดะห์ทั้งหมดเลยยูซาบุอะลัยฮะและเมื่อเป็นอิบาดะห์แล้วก็จะได้รับการตอบแทนเวลาที่เราทำกินข้าวก็ได้รับผลบุญดื่มน้ำแก้วหนึ่งก็ได้รับผลบุญนอนหลับก็ได้รับผลบุญใช่ไหมครับแต่งงานก็ได้รับผลบุญออกไปทำการค้าขายหาริสกีก็ได้รับกับผลบุญใช่ไหมครับวะไลซะติลวะไลซะติลอิบาดะตุกอซิเราะตันอะลัชอะลัชชะอาอิริลมะรูฟะฉะนั้นอิบาดะห์จึงไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่บทบัญญัติที่เรารู้เพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่มีความหมายที่ครอบคลุมไปถึงการกระทำที่เป็นกิจวัตรที่เราทำกันเป็นประจำทุกวันแต่เราจะต้องทำด้วยกับเจตนาที่ดีเจตนาที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ทำเพื่อจะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์จะทำเพื่อทำเพื่อช่วยเหลือให้เรามีกำลังในการที่จะทำอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้พวกเรา การ กระทำที่เป็นกิจวัตรปกติของเราในแต่ละวันมันก็จะกลายเป็นอิบาดะห์ที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับผลบุญมากยิ่งขึ้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับและนี่แหละคือความหมายของคำว่าอิบาดะห์และคือสิ่งที่คำว่าอิบาดะห์เนี่ยครอบคลุมไปถึงสิ่งใดบ้างนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและช่วยเหลือพวกเรานะครับให้พวกเรานั้นได้รักษาการปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ให้พวกเราได้กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ได้สั่งใช้ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์และได้รับการตอบรับในทุกๆการงานของเราศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์